สบายดีทุกคนเมื่อนีละน้อยสิพาทุกคนมาสมบรรยากาศการเฮ็ดขวัญอยู่บ้านนาสาวเพราะว่าอันนาสาวเพื่นไปเฮ็ดไปอันอันพ่อของพ่อของพ่อตู้นะเพื่นเสียเนาะแล้วเพิ่นไปแล้วมันเป็นวัฒนธรรมที่ว่ากลับมาแล้วต้องเฮ็ดขวัญเนาะอันนี้เมนใกล้ที่ว่าข้ามาเฮ็ดขวัญเนาะ ุกคนมีไก่ซี่ตัวไก่ละน้อยตัวนี้ไก่ละน้อยไก่ละน้อยนี่ะละน้อยเอาไก่มาสองตัวน,นี้มันไก่ของแม่ตู้อยู่ในเหือนนี่เนาะอันนี้เป็นเหือนของน้าสาวอยู่ข้างๆบ้านละน้อยเนาะเพื่อนกําลังสีเฮ็ดขวัญเพราะว่ามีพี่มีน้องไอ้ไอ้ยน้องอยู่อมแอมอยู่ใกล้เห็นไกล้เนาะมามาห้างเข้าห้างขวัญเอาเพราะว่าเพื่อนไปเหือนเหงือนดีมาเนาะแล้วมาหอดเหืออเราก็ต้องเฮ็ด ตามฮิตตามคงตามพามระเพณีเพื่อมา,มามัดแขนเนาะเดี๋ยวละน้อยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของการมัดขวัญมัดแขนในรับสิ่งดีๆครับสิ่งใหม่ๆเนาะเดี๋ยวไปทาฮับชมกละน้อยเด้อทุกคนเด้เฮ็ดขวัญให้เอ็มนิวนี้มอนีนะ แอ่พ่อคอนก็มีขา้ขาวนี่ข้าวเนาะมีข้าวข้าวสารเนาะเอ็มเนาะข้าวสารข้าวสารมีแอบ,บขา้าวมีขนมถ้ามีมากไหมก็มากไหมมาใส่อ,อันนี้เมนผักขวัญเนาะก็มีน้ำตื้มมีเหล้าเนาะแล้เแล้วขาว ่อนแล้วแล้วเนาะนี่เขากําลังเต้าโฮมกันเพื่อจะไปนั่งใกล้พาขวัญเพื่อเกียมมัดแขนให้เมตู้ใหญ่เอ็มใหญ่เนาะเอ็มเม็เมตู้เนาะเอ็มนะเป็นเมตู้เม็นเมเท่าเนาะเอ็มนะเม็นแม่ของแม่นะอันนี้เมนเพื่อนกําลังหาหากะเกียมจะมัดขวันแล้วเนาะ ตาตกจากเงคนขาำตาากเงินเยินนาเนนขอยริาเป็นเดสเกียเข้าอยาเบื่อซักเสือดั้งยาเหน่อยสุตินนมพุ่นมมาสมกินข้าวผู้เฒ่าว้อยู่มันเงียบเงี่ิอาสิุงคอ่านคยกโหลายคนถ่วยบุกเงิมอบปลาเข้าเสมือมงวมอบปัเสมือเือสายรกประการทันทึ่งิปที่โตวาวบ่อจอดบ่เ่นชึ่งเลวกัีเี้ยหาสนฮอสเอาอาอหลือลุมันด่ง ที่่มมมาาาตตต้้้อออกดขขวยยยนเหลังจากหมอพรหรือว่าผู้อาควันเนาะเพิ่งแววแล้วเพิ่นก็จะเอาจานเอาถ้วยมาเอาจานมานึงอ่ะนึ่งใบแล้วก็เอาไก่ที่ว่าจะใส่ใส่ใบนึ่งตัวแล้วก็เอาข้าวเอาข้านมเอาใส่หันเนาะแล้วก็มอบไก่ให้ผู้ที่เฮาจะให้เพิ่นเนาะ ผู้ที่เขาจะมัดแขนในทุกคนก็มายือ้อครับเอาและก็อันหมอบพรหรือว่าผู้อาขวัญผู้ผู้เวาเรื่องอันอันดีอันงามอันใดที่ว่าคล้องว่าํำอันใดที่ว่าม้วนเพื่อนกับเวามาเนาะและ้วก็มอบเขามอบขวันี่ให้ลูกเต้ากมาม็มาโจมมาจับเอาเพื่อว่าจะได้จับโจมเอาฮัากเพียงเอาผู้เอาเอาม่สินะอันนี้เนาะแบบนี้เดวันแบบนี้แบบน เพื่อนกันจะจุดเทียนน่ทุกนคนกันจะได้กินไก่แบบนี้แล้วบัตรแล้วก็มัดแขนทั้งหมดบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เมนขึ้นมัดแขนแบบว่าเลี้ยวเหอนดีเลี้ยวเหอนบุญนีน่ว่าขึ้นไปที่คนที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะ มันเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่ว่าต้องมาเฮ็ดฟันดิเป็่นก็กินไก่้ตัวที่ว่าเพ็่นมอบให้นแล้วก็ยิบกันกินคนละคำสองคำเพื่อว่าห้างข้าห้างฟันเอาวันนี้เนะมันเป็นวัฒนธรรมที่ว่าเฮ็ดเต็มศิษกันมาเต็มปุญตายายแบบนี้เนะเลี้ยวหมอนเพื่อนก็จะมัดแขนเอา โอใหญ่เนาะโอใหญ่ก็คือพ่อเท่าใหญ่เนาะพ่อเท่าใหญ่แล้วก็เอ็มใหญ่อยู่ข้างๆ้างเนาะมันก็จะมัดเขียนเอาบันั้นนะมัดเขียนเอาคนในครอบครัวลูกหลานเต้าลูกหลานทุกคนมัดเขียนห้างเข้าห้างควันเราให้สุขภาพแข็งแรงให้เป็นโฮมโปรโฮมไซให้ลูกให้เต้าเพิ่นก็นจะเว้าไปนะเนาะแนวดีๆงามงาเพิ่นก็เอามาเวาเนาะทุกคนเนาะไปฮับสมบรรยากาศนํำกันเด้อ บารนี้ก็หอดคิวล่าน้อยสไปมัดและทุกคน ละน้อยไปมัดเขียนให้เพื่อนก่อนเด้อไปฮับทรงเด้อเด้อว่าละน้อยมัดเขียนให้เพื่อนเด้อละน้อยเกก็ได้อ่านอย่างไรบ่ได้บวาอย่างไรวิละน้อยนุ่งเสื้อดำเด้อทุกคนเด้อละน้อยก็จะบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีเงินคำไหลมาทีมาขอให้ถือเลขถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแปดสิบล้านแปดร้อยล้านสี่ร้อยล้านเด้อ

หลังจากมัดแขนบาซีสูคอนแล้วๆล้วเนาะละน้อยก็จะไปเตรียมอาหารแล้วก็เพื่อจะกินข้าวสามคีน้ำกันทุกคนไปรับสมตอนละน้อยทำอาหารได้เลยสบายดีทุกคนนี่สิมาเฮดลาบหมูลาบหมูก้อยหมูก็ได้เนาะลาบหมูก็ได้เนาะใส่มะเพรใส่กระเทียมใส่ข้าวคั่วเนาะนี่ ก็กอนเอาเอานี้เด้อมึงก้บ่ต้องหน้าทลายนี่เด้อเวดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนํากันเนาะว่ามันสิเป็นไก็ใส่อจิโนโมโตนิดหน่อยใส่น้อยแซ่บน้อยหลายแซ่บหลายแล้วก็ใส่มเ็ดป่นหน่อยอ้าวเห็นหลายจา อบอกเพช็นี่ก็ตำสดๆใส่เนาะกลงหอมนี่หอมบอกเพล็ดก็จิจันี่ <c oughs> ใสเกลือเนาะใจมากปี้อันนี้มันบักปีกล้วยด้ว ดอกมะฟีเนาะดอกอดอกกล้วยน่องแซวผมเท้าได้สำเร็จแล้วแล้วก็คนแบบนี้คนแบบนี้เด้อ,อ,อทุกคนคกินข้าวกันละน้อยเด้อก้อยหมูก้อยหมูหม,มูก้อยท่าไทายเสียงขวงเอิญลาบหมูหรือว่าเอาิญซาหมูเสียงขวงเอ like ิญอะไรเนี N ่ย ใช่ตะขวงใช้สำเนือเอิ <laughs> oh. ้นคือกันเนาะไอ้บุญเนาะเอนซ่าหมูไอ้แม่ครัวใหญ่อันนี้ผู้คนเซฟใหญ่อยู่พี่เซฟใหญ่เซฟใหญ่ยังมีเพลของคออยู่นี่เพลของคออยู่เซฟใหญ่อันนี้ผู้คนซื่อแวแบบๆแต่ว่าบ่สร้างมันได้เนาะลูกมือลูกมือเซมินี่เนาะกระเทือนเนาะได้ ไม่ชอยละแกงด้ยนะคะเนกำลังสาวอันนี้เท่ากันอันนี้บปลาแดงสิบเดบุองลาบหมูแบบนี้บุษยปลาแดกเนาะบุษปลาลานะปลาบุษใส่แต่อยีนมตไอ่นั่นหน่อยจะนี่บอ้นี่เยอะนีมาถามเตียมเียซีวมาทำ อยนะกินมาทุกคนยัวยัวจ้ามาเอาหอมมาเสิร์ฟเลยเสิร์ฟอยู่คุณคนสั่งอยู่พี่คนสั่งก็มีอ่ะคนสั่งก็มีแล้วเนี่ยเหี่ยวหมูเชื่อมันตีไงเนาะบัดเยอะบัดจังเอาซื้อเติมซูมางี้ก็ซูมานี่ มาแล้วตุกไก่เอาเอิ้นเอาพานคนพันซ่าหมูหรือเอิ้นก้อยหมูถ้าเสียสืของลาบหมูเนาะทุกคนเนาะโอเคอู้ยน่ากินจังเลยเอาเาซีมให้เบิร์าซีมให้เบิร์นซีมให้เบิรงนยางไว้ก่อนหืมมั่งสบายไอ้นี่เนาะไอ้นี่เนาะยังไม่เชื่อว่าอร่อยต้องเสมอีกครับคำหนึ่งเอานั่นคนคำที่จองคายกีซื้อยังไม่อร่อยอยู่ได้แล้วพอแล้ว ไปเอาไก่เอาไก่เอาไก่หนึ่งกลองนี่ดูสับอันน <cup> <the> okay, so ี so. so. ้คือไก่อารมณ์ดีไก่อารมณ์บีบเลยปะนี่ขั้นตอนแบบรุ่นบ้าอันนี้คือไก่อันนี้บุมแม่ไก่อารมณ์ดีละน้อยอันนี้ไก่ละน้อยนะนี่ไก่โมโหอันนี้ไก่อารมณ์ดีไก่ดุกดำไก่เสียดำนี่นะ แล้วน่าเอาไก่มาส่งตัวตัวนี้กับตัวนี้เนาะักอก็ได้อันนี้คือไก่โมโหอันนี้คือไก่โมโหคกขาใหญ่มอกเห็นไข่เตยเตยเก่งมากเลยเน่เน่เน่จับนะเอาไปเให้อีดิตาไก่นักเลงก้อนเขาเหมือนกันไอ้นึงเลยกันแ้งตับหน่ะบอกว่าตับงันอยากกันอยากอันนี้นี่นะกินกูได้เลยมันจะเปิดตัวแล้วเลยตามดีเนอะกินกินอันนี้กูได้ตุ้ยตุ้ยอุ้ยตกไก่อนี่เนตุ้ยใช้ตุ้บ้านตัวนี้เนาะ นี่ไก่ดุกดำไก่ซีนดำอันนี้ไก่อารมณ์ดีละน้อยบึงไทยให้ได้ทุกคน่ไทยออกจากควอยเนาะจังเห็นหลายคนเอ้นสองบใหกินตับกินตับกินตับจากินตับมาตับจากตอนสองตอนหตอนเดียวมันก็ได้แตตับสื่อแล้วมันต้องสองสองสามตอนอะไรก็เปลยนตับตับตับ ตอนเดียวกับตับสองตอนกับตับตัลือดซุบซบบอกแล้วก่อนกุ้งพออะเขาคั่วหั่ใส่ไนีต้าต้ยังตกัอ่ระเล็กแข้งนี่จังวะมีกลองจนึ่ก่อนี่สด้าน่มืหรน้ง่เราก็ส <Guru> ิ่นออกจากออนไลน์นะเลิกอีกแล้วเลิกตัวอีกแล้วป้วสอ้ิ้นพึ่งออกแต่งคักกุ้ง้งจะมือสปรเอาจกมืออสยแล้ว อันนี้จะใเมนูเมนูยังคนอ่ะของเธอชั่วไก่ชั่วไก่อารมณ์ดีกับอารมณ์ดียืนมกันโอ้ยขาดีนเอันนี้เป็นผู้ยืนผงงานผ้าหนึ่งานผานงานผ้างงานอันนี้เสียบไ่อันนี้สมุนแต่ละมือกบมีดกรรไกรตื่นมาแม่ กินไม่ไหวคนอยากกินข้าวได้ไเ <c oughs> น่กินว่าสูอยากกินข้าวนี่ต้ะอันนี้นนคุณทํณาอะไรเนี่ยคุณตำอะไรอยู่ตำข้าวไม่ตำข้าวคั่วครับแล้วจะแบบาคนไ่เข้าใจญาตเขาจะ่เข้าใจครับญาทีมงานมาแตกไม่เข้าใจตอนนี้ไอโรดินามันเป็นมือจ้องเลยวนะันนี้อันบ้านละน,อน้อยมีงานก็เลยมา บโลตักอะรเล่เตักเอาไปนเองเลยิอนมาอะไนี้แล้ว่ะช่วยตอันสีดำๆนี่นะไก่อารมณ์ดีอันนี้นะไก่โมโหเพราะว่ามันเป็นไก่ตีมันเลยซื้อไก่โมแต่น้อยตั้งองกไม่ไปตั้งเลยไอ้โหลดบอกนี่บอกว่ะ เอาไวเพิ่นะไป้เบิ่งตัวบักใจใจนี่น่ะเบิ่งซีีีวยเลยเนาะเป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนาะอันนี้น่ะพาะว่าาเปียกีน่เนาะเาเอาอันแซ่บิแซ่บแล้วอันแบบไดดลเลเนาะเฮ็ดซหมดเลยน่พอกินอเ้อขอิมหน่อย ปอนมือกองอะตอนมือกองตอนมือกองเห็นมือไปเนาะเห็นมือไปกันได้เนาะเห็นมือไปเลยก็กลับขึ้นมาถ้าเราเอาไปเซ่นามเลยนะโบโบเมนนี่อย่างเดิมอันนี้ต้องได้ไซส์มือเนาะเพราะว่าถ้าไม่ไซส์มือมันยากหน่อยนึง ือใช้มือจึงแซ่บเมื่อก่อนเราก็ใช้มือกันทั้งนั้นทุกวันนี้เราก็ยังใช้มืออยู่เจ็บบุคคลาการเราก็ยังมีชีวิตมาแล้วทุกอย่างทำว่าเขาดีกว่าเราแล้วบอกคือมันมันอันนั้นแล้วเออมีมีอันนึ่งอันตัวนึงคักอันนั้นมันหักเลยไปเอาเมย์มันห้อยยุ่งถึงขนาด เออเออเอามนมูเอักลวกทีวอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออเนาะข้าวไม้ค่ะข้าวไม้มันนีไก่ค่ะอันนี้คนทำค่ะอันนีผู้ช่วยค่ะอันนีผู้ชิมค่ะแต่แท้จริงเลยเอาไปยังบาเลยผับว่ากับผู ใส่หอมลงไปใส่หอมลงไปใส่น้อหอมลายใส่ลายกหอมลายลืมหอมบัวหอมต้นเลยเออเ่าอะไรย่มันเห็นตัซีนั่นแหละเดี๋ยวานนางโมเอาหอมนคุอถ้ายก็่ายังเดียวซีมก่อนหนึ่นึ่งมันบร้กินก็มีแต่ซีมันจะอิ่มแล้วเออปื้อ ไอ้กบเปดตักหเากป่ยังไงนี่ไอ้เราตักน่ะกบกบยังไงโอเคปแก้มีกไปแก้งไปแก้งเน้นๆเนอะไ้ทุกคนนี่ค <t ell> ือซั่วไก่สาวเสียวขวงซุ่ไก่อารมดีกับไก่ใซเอาอนตักกส่จานเลยนะให งามบ่าฮ่าฮ่าฮ่โอ้นี่เลยเมื่อนี่มิ้ือเข้ากล้องเข้าเม็ดเช่าเมื่อนี่กล้องเนี่้องโหเร่นี่กล้องแค่นี้ค่ะอบค่ะอบเป็ดค่ะอบเป็ดของคุณสอนค่ะอบเป็ดคำสอนค่ะอร่อยมากๆค่ะ ทำยังไงให้มันหมดนะคะอร่อยมากค่ะมีเห็ดหอมด้วยค่ะมีคาดด้วยค่ะาจมดละีหัวสิงไก่ด้วยค่ะพูดชำเหนือมเหัวสิงค์กินแล้วเจ็บเจ็บเราเว้ยมดแล้วเนนี่นะเอาแก่แบ่แเจ็บกว่าไม่ได้อันนี้อันบอ้บแล้วันนีบอ้อเนะ อ่าแม่เบียรฝากแด้อไปกดไลค์กดแชร์ส่งให้เด้อครับกดติดตามกดตักมันนี้ต้งตักเลยบัดนี้น่ะอันนี้หอมบัวสื่อแล้ววะดูมามา สาวเกาะสาวลีจะพูดจ้าอาหารนี S ้อร่อยมากค่ะทำมาจากมีมืออยู่เชฟเสียบหววค่ะกับเชฟหัวฟันจ้าจะพูดไทยแล้วเจ๋วก็อยากกินค่ะเจิญค่ะพูดไทยพูดไทยพูยพูดได้พู้พูดคลนพูดไทยพูดได้พูดไทยพูดได้แต่บุคมจก้ะ สอลีปิกเรียนพูดภาษาไทยมาจากที่ไหนนี่ยดูนันทราชดีอกันบอกแค่ดูทีวี กาคือจชันเดนี่ว่าเปนรื่อป่นลาวเฉยอันนี้ก็ตำเนื้อป่นไทยเขาโยงงั้นเลยงั้นมีมีสิ่งัวมีเรียงหองมีมาทางหนองบัวอันนี้มาถึมันี่ิ่งัวมันมีสองำเนียงเหมือนกันเลยนะมันทำตำเนียงนพวนตัดสุดนะมีแจนหองกันไเลีนมาไปเยไเลยไ เอาไปเลยจัดทำนี้ได้เอาเอาลงนี่ก่อนกได้ไหมเอาลงลงเอาเลยอันนี้เพิ่นคือคายเฟอร์เพนมาเ,นนเฟอร์เด้อเฟอร์เสียงขวงเด้อเฟอร์เสียงขวงเ,เฟอร์กับเฟอร์เสียงขวงเนาะเฟอร์เสียงขวงแต่ว่าคนเห็ดกับไทยคือกันไทยซอดเนาะซอใส่แล้วก็ซอดเนื้อไทยไต่สอดเนื้อ,อเนาะแล้วสอดไตแล้วสอดไผ่เฟอร์เล่เลย,เลยจ้ะเลือ โอ้ยมีอยู่นะ <tapos> <tapos> <tap <stop> <tap「rijk poh Çaina> เป็ําเ้มนวันอะไัม้อ่ต้นมือนได้เริ่มต้นเมนูใหม่เปเรื่อยอันนี้คือยำสลัดครับทุกคนยำสลัดเนาะอันนี้เนาะเผ็ดสุกผักดิบโอ้โอุ้กผักดิบเนาะหรือว่บ้านกันสุผักดิบวน้ ภาษาบ pues ้านบ้านคือซุปผักดิบว่าสั้นภาษาไฮโซอังดออันนี้เขาเอิญอย่างนี้อนอันคนอยู่นี่น้ำยำน้ำยำน้ำยำน้อน้ำยำน้ำซุปผักดิบส่วนประกอบก็บซมีมานี่ มีหมักเล่นมันเล่นมะแตงมีไข่ต้มไขนะ่เนาะต้ม็ันนเใสวยงามมากอันนี้แม่ครัวเขาแม่ครัวคนสวย เผื่อน้ำหลังก็ได้เด้อพี่น้องซ่องได้เผื่อก้นแล้วกินข้าวกระหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเกิดข้นอะอยเง้อ่าแล้วหอก็คนเนาะคนให้มันเข้ากัน อาเกล่ะเราเสี่ยงไหมคือว่าเนรรางเลยเราบอกเขาเท่นั้นอยนางนี้เท่นจะปาดหนาวไปเวยนี่นี่หนาวนะได้แวไาๆ

ไป้คนตัมันยืนเลยคิดนะเลือดอะไรเดี๋นี้ดูเขาปากเขาด้วยป่ะกินฝอยกินฝอเขาบอกว่าอันอยู่บ้านกันบอกว่าขั้นตัวไปเวียงนะตัวต้องบ้สะระไอ้ว่าสัตว์มากกินเบอร์นี่บ้านกันกันมากกันกันถามกินฝอยโลดพ่อก็ต้องมีการซิมเนาะการซิมคือคีบขึ้นมาแล้วจะเข่าปาก อร่อยอร่อยมากค่ะพร้อมเสิร์ฟเซียมก่อนแล้วนะตก้ายด้วยบัาพร้อมเสิร์ฟแล้วเซ่อีกกระดิบเซ่อีกก็ดีเข้ามักเข้มข้นในหนึ่งเดย์เซ่อีกกระดิบเติมซีดเติมซีดพร้อมเสิร์ฟ ตักเลยพร้อมค่ะแะพรออมมืแล้วนี่ยนี่จะคุยิ่งพอล้พอล้วี่คุณยังไงกินมาเนนาลีสดใสอยู่ซนีะอืมค่ะซนีน่นี่บุมากก่บมากขาบยม่กวกือบเห็นตัวกบบหเ็เม็ดอ่าอียงกับบมีัำทีเด้อเราจะกนเส้ได้กวปลาดได จานน้อยเทยังไงโวนต่อแล้วนั่นถ้วยนั่นไงนั่นเอ่มให้จานห้องกันนะ